วันนี้เกดมาตรวจแพ็กเกจ All You Can Shine นะคะ เพราะว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องนอนหลับไม่ค่อยสนิทตื่นกลางดึก ปกติก็ตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคิดว่าแพ็กเกจนี้เนี่ยน่าจะตรวจในเชิงลึกมากขึ้น ซึ่งอาจจะช่วยแก้ปัญหาการนอนไม่หลับหรือตื่นกลางดึกของเกดได้ดีมากขึ้น แล้วก็เรื่องฮอร์โมนหรืออะไรต่างๆ อยากจะรู้ถึงเชิงลึกว่ามันเกิดจากอะไร ซึ่งคิดว่าแพ็กเกจนี้น่าจะช่วยเกดได้มากขึ้นค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เกดขอตัวไปเจาะเลือดก่อนนะคะ วันนี้เกดก็ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอีก 2 สัปดาห์ก็จะมาฟังผลกับคุณหมอค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอเพื่อนค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะคุณเกด
วันนี้มาฟังผลแล้วตื่นเต้นนิดนึงว่าผลเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่แล้วค่ะ ที่คุณเกดเคยกังวลในช่วงแรกใช่ไหมคะในเรื่อง
ใช่ค่ะที่ได้คุยกันไปคราวที่แล้วว่าเรื่องปัญหาการนอนของเกดใช่ค่ะ
ค่ะ นอนหนึ่งค่ะ
แล้วก็อาจจะเรื่องฮอร์โมนด้วยค่ะ
กังวลได้ถูกที่มากเลยค่ะ <laughs> เราจะเห็นได้ว่าเวลาที่เราตรวจสุขภาพประจำปี
ค่ะ
แต่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ในบางอย่าง เช่นอาการในบางอย่างยังไม่อธิบายการนอนที่ไม่ดีของเรา
ใช่ค่ะ
หรือแม้กระทั่งฮอร์โมนในเรื่องของความหงุดหงิด หรือแม้กระทั่งอารมณ์นะคะ ก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์ได้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยตรงกันกับฮอร์โมนที่ตรวจออกมา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าระดับเอสโตรเจน เอสโตรเจนคือฮอร์โมนผู้หญิงนะคะ เขาจะมี2ชื่อ เอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะคะถ้าระดับสมดุลที่ดีเนี่ยจะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงการนอนหลับจะดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ การเผาผลาญไขมันจะดี ฉะนั้นถ้าดูจากฮอร์โมนจะเห็นได้ว่าเอสโตรเจนอยู่ในระดับ 43 นะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าน้อยกว่า 15 หรือน้อยกว่า 5 อันนี้คือน้อยมากแล้วนะคะ
ค่ะ
ก้าวเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนแล้วนะคะ ทีนี้ถามว่าก้าวเข้าสู่วัยหมดหรือยังยังนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเอสโตรเจนยังพอสร้างได้อยู่ แต่ตัวที่มาเริ่มมาบอกแล้วว่าร่างกายเราเนี่ยอาจจะสร้างถูกต้องใช่ค่ะสิ่งที่บอกว่าใกล้แล้วคือฮอร์โมนที่ชื่อ
อาจจะใกล้แล้ว อืม
LH
ค่ะ
กับ FSH อะไรที่ลงท้ายด้วย
ค่ะ
H เนี่ยค่ะนะคะสำหรับฮอร์โมนที่ต่อมใต้สมองถ้าระดับเขาเกิน
ค่ะ
15 แปลว่าเริ่มก้าวเข้าสู่วัยที่จะเฉียดเฉียดความหมดประจำเดือนละ จริงๆต้องน้อยกว่า 15 ถึงดี ตอนนี้เราขึ้นมาที่
ค่ะ
25 อีกตัวหนึ่ง FSH นะคะเขามาที่ 63 แล้วค่ะ คือเขาเกิน 30 แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเจ้า2ตัวนี้ที่เยอะขึ้นบ่งบอกว่าเราน่าจะก้าวใกล้ๆและเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าหมดจริงๆเราเรียกว่าวัยทองหรือว่า menopause ตอนนี้เรายังไม่หมดจริงค่ะ growth hormone เป็นอีกหนึ่งตัวที่กังวลว่าถ้าคนที่นอนไม่ดี growth hormone จะต่ำได้คุณเกดผ่านพ้นช่วงนั้นไป
ค่ะ
เพราะ growth hormone สำหรับช่วงในวัยอายุ 45 ปีนะคะ เพื่อนๆของเราเนี่ยจะมีอยู่ที่ 120 แต้ม แต่เรามี
ค่ะ
131 แต้ม เพราะฉะนั้น
ค่ะ
131 แต้มข้างในเนี้ยเทียบเคียงกับกลุ่มคนอายุประมาณ 15-39 ปี
ค่ะ
แปลว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าเรารู้สึกว่าเราตื่นบ่อยระหว่างคืนบ้างนะคะ หรือว่าร้อนบ้าง แต่ช่วงเวลาที่เราไม่ได้ตื่นนั้น เราสามารถลงวงจรได้ลึก แล้วก็สร้างโกรทฮอร์โมนได้ดี ส่งผลให้ตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะยังนอนไม่ดีนะคะ แต่เราวัดในระดับลึกยังพบว่าเรายังสร้างโกรทฮอร์โมนได้ดีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงอายุของการนอนคุณภาพโกรทฮอร์โมนภายในเนี่ยเราก็จะเด็กกว่าอายุจริง
ค่ะ
นะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ดูปัสสาวะแค่ว่าติดเชื้อไม่ติดเชื้อ แต่เราดูวิเคราะห์ลงไปถึงระบบการย่อยต่างๆข้างในปัสสาวะนะคะ สิ่งที่เราดูนี่เรียกว่า urine organic ซึ่งเขาจะสะท้อนถึงเคมีในสมองเราได้ด้วย
ค่ะ
การย่อยอาหาร จุลินทรีย์ตัวดีตัวร้าย
ค่ะ
เขามากเขาน้อยเพียงใดนะคะ ซึ่งจุลินทรีย์ตัวดีตัวร้ายก็จะส่งผลในเรื่องของการนอนได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นการดูละเอียดในตอนนี้เรียกว่าเป็นการดูเมตาบอไลต์นะคะ คือการระบบการทำงานของวิตามินต่างๆนะคะ ในหน้าแรกเนี่ยนะคะ สิ่งที่ยังขาดอยู่ในบางอันคือระบบวิตามิน B บ่อย วิตามิน B ต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งจูนเรื่องความสดชื่นนะคะอันนี้จะยังพร่องอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะทำให้ขบวนการในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตช้าลง ถ้าวิตามิน B ไม่ไปช่วย
อืมค่ะ
น้ำหนักอาจจะขึ้นได้ง่าย
ค่ะ
ถัดไปจะเป็นเรื่องของโปรตีนนะคะ ระดับโปรตีนในร่างกายค่อนข้างใช้ได้นะคะ เพราะว่าเท่าที่ตรวจดูเนี่ยอาจจะพร่องโปรตีนเพียงแค่เล็กน้อย แต่สิ่งที่เกิน <laughs> สิ่งที่ระดับเกินในช่วงนี้ มันเป็นอาหารหวานหรือแป้งเยอะเกินไปไหมคะ ใช่ไหมคะคุณเกศ
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> แป้งและอาหารหวาน
เพิ่งผ่านหน้า มะยงชิดไป
ผลไม้ถูกต้อง
<chuckles>
สิ่งที่ส่งผลสำหรับอาหารเนี่ยไม่ใช่แค่ดูแล้วเนี่ยมันเกินแล้วจบนะคะ แต่เขาจะส่งผลถึงจุลินทรีย์ในลำไส้ แต่ตอนนี้ตัวที่เด่นคือตัวร้าย เพราะว่าเขาได้รับอาหารจากที่เราสิ่งที่เราทานลงไปนะคะ
อืม
อาหารหวาน แป้งที่เยอะจนเกินไปแป้งชนิดไม่ดีนะคะ
ค่ะ
แป้งที่ขัดสีนะคะ ก็จะทำให้ตัวร้ายเนี่ยเฟื่องฟูมาก
ค่ะ
ตอนนี้ระดับจริงๆที่ต้องเป็นตัวเลขที่แบบแค่2หลัก น้อยกว่า
ค่ะ
40 ตอนนี้เราระดับขึ้นไป3หลักแล้วค่ะนะคะ เป็นระดับที่ค่อนข้างสูงมาก สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ
ค่ะ
1 คือตัวช่วย
ค่ะ
เช่นโปรไบโอติก
ค่ะ
แต่ต้องเป็นชนิดที่จำเพาะ แต่ว่าเราต้องจำกัดอาหารที่จะทำให้ตัวร้ายเขาเยอะขึ้น เพราะฉะนั้น
งดแป้ง
มะยงชิดและแป้งตอนนี้
<chuckles> ของหวานค่ะ <chuckles>
ขออนุญาตลดลงไปนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่เอาเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
จุลินทรีย์ในลำไส้ก็ไม่ได้อาหารนะคะ
ค่ะ
จุลินทรีย์ตัวเลวก็จะไม่ได้อาหาร เขาก็จะหมดไปนะคะ
ค่ะ อย่างงี้ตัวผลไม้ที่เกดทานไปอย่างเช่นมะยงชิดที่ทานไปช่วงเจาะเลือดเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีผลเกี่ยวกับจุลินทรีย์ตัวไม่ดีอันนี้ด้วยไหมคะเป็นตัวที่ทำให้สูงขึ้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยค่ะคุณเกศ
บางคนก็บอกเราทานผลไม้เราจะได้วิตามินหรือได้อย่างอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคุณหมอว่ายังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมาก เพราะว่าเรามักจะคิดว่าการทานผลไม้แล้วดีกับสุขภาพแต่ผลไม้ที่มีรสชาติหวานจนเกินไป
ค่ะ
เขาจะกลายไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวร้ายในร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาถ้ามีแป้งเยอะนะคะ
ค่ะ
มีผลไม้หวาน ผลไม้อะไรที่หวานบ้าง หน้าที่ผ่านมาต้องระวังเลยคือทุเรียนนะคะ ทั้งร้อนด้วยนะคะ แล้วก็มีกำมะถันที่เยอะจนเกินไป แก๊สมันเกิดขึ้นสูง เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ในลำไส้จะได้รับอาหาร เขาจะยิ้มเลย เวลาที่เราทานอะไรหวานๆลงไป ผลไม้รสหวานนะคะ ลิ้นจี่นะคะ ลำไยต่างๆนะคะ มะม่วงที่หวานจนเกินไป ทุเรียน สับปะรดที่หวานมากนะคะ
ค่ะ
รวมถึงมะยงชิดเป็นหนึ่งในนั้นที่หวานเช่นเดียวกัน เวลาที่เราทานเข้าไปที่ปากเนี่ยค่ะ แต่เขาจะย่อยไปเป็นน้ำตาล ซึ่งเป็นชนิดที่จุลินทรีย์ตัวร้ายเขาชอบ เขาก็เลยเฟื่องฟูขึ้นเป็นพันขึ้นเช่นนี้
ค่ะ
แต่ถ้าเราหยุดทานนะคะถ้าเราหยุดทานผลไม้หวานจำพวกนี้ซะ
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นอะไรบ้างผลไม้ที่ดีกับร่างกายอาจจะไม่ค่อยน่าทานนะคะ
ค่ะ
ฝรั่งชมพู่แก้วมังกรต่างๆนะคะ ตัวนี้จุลินทรีย์ในลำไส้ตัวดีเนี่ยจะได้รับอาหารที่ดี เพราะฉะนั้นตัวดีจะมากกว่าตัวร้าย
อืม
ก็จะเป็นเหตุที่ทำให้เราสามารถลดจุลินทรีย์ตัวร้ายตรงนี้ที่เราเห็นลงได้นะคะก็เว้นซะในเรื่องของอาหารที่หวานมาก
ค่ะ
หรือผลไม้ที่รสชาติหวานจนเกินไป สำคัญคือแป้งค่ะ
ค่ะ
แป้งนี่คือเค้กขนมปังนะคะ ต่างๆ รวมถึงข้าวขาวที่เยอะจนเกินไปนะคะถ้าเราลดเจ้าพวกตัวนี้ลงนะคะ
ค่ะ
จุลินทรีย์ตัวดีของเราเนี่ยก็จะมีที่อยู่ ความส่งผลของจุลินทรีย์ตัวร้ายที่เพิ่มในร่างกายของเราทำให้สารสั่งหลับไม่ออกมาค่ะ
อ
สารืที่ช่วยในเรื่องของการนอนไม่ว่าจะเป็นซีโรโทนินนะคะ
ม
หรือการสร้างเขาเรียกว่าสารสื่อประสาทสมองที่ดี
ค่ะ
ที่จะทำให้หลับเขาก็จะออกมายากขึ้น เพราะฉะนั้นการนอนของเราจึงมีปัญหา2ทางแล้วตอนนี้คือในเรื่องของฮอร์โมนผู้หญิงถูกต้องค่ะ
อืม ฮอร์โมนค่ะ
อีกหนึ่งตัวคือสมดุลลำไส้ เราดูไปแล้วว่า growth hormone ที่เราวัดเนี่ยเด็กกว่าอายุจริงนะ ถึงนอนไม่ดีนะคะ แต่เรานอนหลับลึกแล้วก็สามารถสร้าง growth hormone ได้ดี แต่สิ่งที่จะสะท้อนลึกไปกว่านั้นคือระดับเส้นความยาวชีวิตหรือเทโลเมียร์กว่าที่เขาจะยาวได้ มันต้องดีทุกรูปแบบค่ะ กินดี นอนดี ออกกำลังกายดี อารมณ์ดี ทุกอย่างต้องเต็มขั้น ถึงจะทำให้เส้นความยาวชีวิตของเราดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราแหว่งไป1คือในเรื่องของการนอน แหว่งไปอีก1คือการกินนะคะ ที่อาจจะมีน้ำตาลเยอะไปหน่อยช่วงนี้
ค่ะ
ผลเลยออกมาว่าระดับความยาวของเส้นชีวิตหรือว่าเทโลเมียร์นะคะ ตอนนี้มีอยู่ 6,671 base pair คือเขาเนี่ยน้อยกว่าคนที่อายุในวัยเดียวกัน คือจำนวนเส้นที่เขาหดสั้นลงเนี่ยแสดงถึงอายุที่แก่กว่าอายุจริงตอนนี้คือ 2 ปีค่ะ ตอนนี้คือ 45 แต่เส้นความยาวชีวิตของเราเนี่ยมันพุ่งไป 47 นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้หมอว่าเหตุเนี่ยน่าจะมาจากช่วงอายุที่เขาเริ่มแตะฮอร์โมนเพศหญิงเราลดลง ผสมกับการนอนที่อาจจะยังคุณภาพไม่ดีเท่าที่ผ่านมามากนักนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เส้นความยาวชีวิตของเราเนี่ยเขาอาจจะยังหดสั้นลงไม่ยาวไปเท่าไหร่มากนะ ในช่วงนี้ 6 เดือนสิ่งที่เราจะต้องปรับกันคือปรับให้นอนคุณภาพดีที่สุดนะคะเท่าที่เราจะดีได้
ค่ะ
ปรับในเรื่องของไลฟ์สไตล์ เช่นก่อนนอนอาจจะต้องเบรกโทรศัพท์มือถือนะคะ เบรกในเรื่องของกิจกรรมที่ใช้ความคิดเยอะความเครียดใช้คอมพิวเตอร์เยอะก่อนที่จะเข้านอน 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็วิตามินในบางอย่างจะช่วยปรับในเรื่องของการนอนได้ รวมถึงจุลินทรีย์ในลำไส้ตัวร้ายเนี่ยต้องเหยียบเขาให้ลงก่อน เพราะถ้าเขาจะขึ้นมา 1,000 แบบเนี้ย
<laughs> ไม่ได้แล้ว <chuckles>
ซีโรโทนินความนอนเราจะไม่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นปรับสมดุลลำไส้ด้วยโปรไบโอติกบางอย่าง
ใครจะนึกนะคะว่าแบบ
ใช่ค่ะ
จุลินทรีย์จะไปทำให้แบบว่าการนอนห่ลับมีผลกับการนอนหลับด้วย
ใช ถูกต้องคือเขาตัวเล็กที่สุด แต่เขามีพลังมหาศาล
ค่ะ
เพราะว่าเขาสามารถเชื่อมกับสมองได้ ฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ทำให้สมดุลตรงนี้ดีขึ้น รวมถึงสิ่งที่สำคัญคือ balance ฮอร์โมนเพศหญิง
ค่ะ
นะซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะพิจารณาตามรายคนว่าบางคนอาจจะเหมาะกับการให้ฮอร์โมนทดแทนบางอย่าง หรือบางคนเนี่ยไม่จำเป็นถึงขั้นฮอร์โมนทดแทน แต่วิตามินในบางอย่างที่พอช่วยจูนไปได้ การปรับอาหารที่ทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงสร้างดีขึ้นนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มพวกบรอกโคลีกะหล่ำปลี ซึ่งมีสารที่ชื่อว่า
อืม
indole-3-carbinol ตัวนี้จะผันฮอร์โมนเพศหญิงให้ทำงานดีขึ้น เพราะฉะนั้น
อืม
ปรับเรื่องอาหารออกกำลังกายเนี่ยไม่ห่วง
ค่ะ
เพราะว่าการออกกำลังกายของคุณเกดนั้น regular แล้วก็ค่อนข้างคุณภาพดีมาก
ค่ะ
เราก็จะตัดเรื่องนี้ไป
ค่ะ
เหลือแค่นอนแล้วก็ในเรื่องของอาหารการกินแค่นั้น
ฮอร์โมน กับอาหาร ก็ได้ทราบว่าปัญหาที่ตัวเองข้องใจอยู่เรื่องการนอนไม่หลับเนี่ย คุณหมอเพื่อนก็ได้บอกแล้วว่ามันเกี่ยวกับฮอร์โมนจริงๆ มีทั้งเรื่องจุลินทรีย์ในลำไส้หรืออะไรอย่างอื่นที่เราไม่เคยรู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการนอนไม่หลับด้วย คุณหมอเพื่อนก็ได้ ตอบข้อสงสัยของเราทั้งหมด แล้วก็ให้วิธีแก้ปัญหากับเรามาด้วยค่ะ ว่าเราจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง สำหรับแพ็กเกจ All You Can Shine เนี่ยนะคะ ที่วันนี้เกดได้มีประสบการณ์มาตรวจด้วยตัวเองเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากจะให้แนะนำคนอื่น เราก็อยากจะแนะนำนะคะ กับเพื่อนหรือคนที่เราสนิท คนที่เราเป็นห่วงสุขภาพเขา เกดคิดว่ามันดีมากที่จะทำให้เราดูแลสุขภาพจากที่เราคิดว่าเราเคยดูแลมันดีอยู่แล้ว จะทำให้มันดีขึ้นได้มากไปกว่านี้ยังไงบ้างอีก